ครับตอนนี้เด็กๆนะครับก็กำลังทำการ คัดนะครับผักบุ้งที่เก็บมาจากแปลงเกษตร นะครับเขาเรียกเป็นผักบุ้งแก้วนะครับก็มาคัดใส่เป็นกำๆไว้แบบนี้นะครับ นี่อ่อนดีจังเลยเนาะหนู
อ่าพร้อมกินเลยครับ
เอาหอมกินเลยนะครับผักตอนนี้ผักราคาเป็นไงหนู
ยี่สิบครับ <laughs> กำละยี่สิบครับผักไม่
เมื่อกี้เห็นอวดโอดครวญว่าหมูแพงแต่ผักเป็นไง
ไม่แพงเลยครับถูกเหมือนเดิม
ถูกเหมือนเดิมเลยนะครับเด็กๆนะครับก็ทำการคัดแยก
ขึ้นผักขึ้นแต่ค่าแรงไม่ขึ้น
แพงก็แรงไม่ขึ้น
เออเอาแล้วเป็นเสียงอดครวญจากนักเรียนผมไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับก็นี่ นี่ ช่วยกัน นะครับ
สุดยอดไปเลยครับ
สุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยขอชื่นชมนะครับอันนี้คือวิชาชีวิตนะนักเรียน นะ เยี่ยมมากครับขอชื่นชมนะ ทำการ เก็บ มัดกำพอประมาณนะครับส่งสหกรณ์ ฟึบ
ฮะ